ดีพี่น้อง โอ้ เป็นไดกันแน่นอนครับ อ้อ บ่าวแม้ว บ่าวแม้วพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวครับ เมื่อคืนบ่ได้อยู่ เมื่อวานบ่ได้อยู่ ไปธุระ เลยปล่อยให้เขาเบิ่งงัวให้ งัวก็บ่ได้ออกคอกหลายมื้อแล้ว มันจื้น ฝนมันลง มันเอาออกบ่ได้ครับ มื้อนี้ก็เลยว่าสิเอางัวออกคอก แต่พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งข้าวก่อนครับ ข้าวก็กำลังออกรวงพี่น้อง น้ำก็มีอยู่ แต่บ่ทันได้เอาออกครับ เพราะว่ามัน หนึ่งคือข้าวมันทันได้ออกรวง บ่ทันได้หมดนะครับ ให้มันออกรวง คอมันยานจักหน่อยก็สิเริ่มเอาน้ำออกพี่น้อง พู้นข้าวสุดลูกหูลูกตาครับ กำลังออก กำลังแตกออกครับ ยังออกบ่เต็มที่ปานใด เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ข้าวทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ เกษตรมือใหม่เด้อครับนี่ เฮ็ดไป ปีแรก ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ถ้าปีหน้าฝนดีก็โอเคครับ ปีนี้ก็เฮ็ดไปตามเกษตรมือใหม่ครับ เมื่อวานเกี่ยวหญ้าไว้ให้งัว ให้เขามาเอาให้ เจ้าของบ่อยู่ ข้าวกำลังออกรวงพี่น้องเอ้ย